ถ้าใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆนิดนึงนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม Khun-Jack นะครับ จากเพจรู้จริงเรื่องเส้นผมและผิวนะครับ อันนี้ผมแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับว่าผม Khun-Jack ที่ทำเพจ รู้จริงเรื่องเส้นผมนี้มา10 ปีแล้วนะครับ มีคำถามหลายคนครับมาถามผมว่า Khun-Jack เป็นใครนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เล่าคร่าวๆนิดนึงนะครับคือถ้าเพจนี้มันชื่อว่าเพจรู้จริงเรื่องเส้นผมจริงๆมันก่อนหน้านี้มันคือรู้จริงเรื่องเส้นผม ก่อนหน้านี้คือผมทำเกี่ยวกับการดูแลเรื่องเส้นผมโดยตรงเลยนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับหนังศีรษะเรื่องเกี่ยวกับตัวรากผมปลูกผมผมร่วงผมหงอกรังแคอย่างเงี้ยครับอันนี้คือตัวที่ผมเคยทำมานะครับตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับแล้วต่อมาเนี่ยมันก็มีการพัฒนาการของมันเพราะว่าตัวผมพอมาศึกษาในเรื่องของเส้นผมแล้วมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในนั้นเนี่ยมันมีความน่าสนใจหลายๆอย่างอย่างเช่นคนจีนเขาก็จะบอกว่า เส้นผมของเราเนี่ยคือเลือดที่มันอยู่ข้างนอกร่างกายเรานะครับมันก็เลยทำให้ผมมาดูว่าอ๋อแปลว่าเส้นผมเนี่ยปัญหาของมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ข้างบนอย่างเดียวมันอยู่ที่ข้างในด้วยผมก็เลยมาเริ่มศึกษาภายในมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดนะครับระบบน้ำเหลือง ระบบสารอาหารเพราะว่าเวลา ผมมันจะงอกขึ้นมาได้มันก็ต้องใช้โปรตีนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เลยเป็นเหตุทำให้ผมเนี่ยมาดูแลในเรื่องของภายในมากขึ้นนะครับดูในเรื่องของระบบเลือดมากขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงถ้ามีปัญหาผมร่วงมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องเลือดจางสักประมาณ 70% นะครับเพราะว่าเลือดมันเลี้ยงไปไม่ถึงรากผมหรือคนมีปัญหารังแคเนี่ยหลายคนก็บอกว่า Khun-Jack ใช้ผลิตภัณฑ์ แชมพูมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมมันไม่ยอมหายมีรังแคสักทีอะไรอย่างเงี้ยปัญหาจริงๆมันแก้ที่ภายนอกไม่ได้นะครับมันก็ต้องแก้จากข้างในเพราะว่ารังแคเนี่ยมันเป็นเรื่องของความร้อนในร่างกายแล้วมันปะทุออกมาทำให้ผิวเรามีการอ่อนแอนะครับโอเคอันนี้ก็เลยทำให้ตัวผมเนี่ยผมก็เลยชอบที่จะมาดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองแล้วก็อยากให้คนอื่นรู้ด้วยนะครับเวลาที่ผมมีความรู้อะไรดีๆนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเทคนิคอะไรง่ายๆนะครับก็เลย เริ่มที่จะมาไลฟ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคครับวันนี้ผมเรื่องที่ผมจะมาคุยวันนี้นะครับน่าจะผู้หญิงหลายๆคนน่าจะชอบนะครับก็เป็นเรื่องของความสวยความงามนิดนึงนะครับแต่จริงๆอ๋อไม่ค่อยจะ โอเคครับ กลับมาแล้วเนาะ โอเคคือจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> เรื่องนี้มันมาจาก มีเคสของแผลเบาหวานมากกว่านะครับคือพอเป็นแผลเบาหวานแล้วเขาก็จะแผลเขาก็เกิดการหายช้านะครับเลยทำให้ผมเกิดความสนใจเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาคุยกันในเรื่องนี้นะครับว่ามันมีเกิดจากอะไรนะครับ เรื่องที่ผมจะคุยวันนี้ก็คือเรื่องของสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า AGES นะครับหรือออกเสียงว่า AGE นั่นเองนะครับ AGE ไม่ใช่โรคเอดส์นะครับ AGE ที่แปลว่า AGE นี้มันเหมือนพอสะกดออกมาแล้วมันเหมือนคล้ายๆกับอายุนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นตัวย่อมาจากคำว่า Advanced Glycation Endproducts นะครับมีเติม S ตัวหนึ่งก็คือมัน AGES นะครับสารตัวเนี้ยมันมีความสำคัญมาก ในยุคนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสารหรือปฏิกิริยาทางเคมีที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดความเสื่อมนะครับความเสื่อมเนี้ย ต้องดูคุยกันก่อนว่าตัว AGES หรือ ACE เนี่ยมันใช้ปัจจัยอยู่3ตัวที่ทำให้เกิดตัวนี้นะครับ ผมถามเพื่อนๆก่อนนะครับเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเกิดเราปอกมะม่วงไว้นะครับปอกเปลือกมันไว้มะม่วงสุกเนอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแอปเปิลสุกแล้วเราปอกทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมง เคยสังเกตไหมครับว่าอะไรมันดำกว่ากัน นะครับ ให้เวลาคำตอบนิดนึง <laughs> ก็คือ คำตอบที่ถูกก็คือที่ดำกว่าก็คือมะม่วงนะครับมะม่วงสุกมันดำกว่าตรงนี้แหละมันคือทำไมมะม่วงสุกถึงดำกว่า เพราะว่ามะม่วงสุกเนี่ยมันมีความหวานมากกว่า พอเรารู้แบบนี้แล้วนั่นแสดงว่าปัจจัยแรกเลยเนี่ยที่ทำให้ผิวเราดำเนี่ยแหละผิวเราดำคอดำอย่างเงี้ยนั่นแหละคือหนึ่งคือน้ำตาลนะครับน้ำตาลเนี่ยจะ ตามหลักของแพทย์แผนไทยแล้วนะครับรสหวานเนี่ยมันจะวิ่งไปที่เนื้อนะครับถ้ารสเค็มเนี่ยจะวิ่งไปที่ผิวอันนี้นะครับแล้วก็อย่างเช่นรสหอมเย็นก็จะวิ่งไปที่หัวใจนะครับเนี่ยนี่คือรสทางการแพทย์แผนไทยคราวนี้รสหวานเนี่ยพอมันธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะวิ่งไปที่เนื้อ แต่ถ้าเกิดหวานมากเกินไปเนื้อเราก็จะเกิดการเน่าโอเคไหมครับเนื้อเราก็จะเกิดการมีความหนืดเกิดขึ้นสูงนะครับอันนี้คือปัจจัยแรกเนาะปัจจัยก็คือน้ำตาลเราเยอะเกินไปน้ำตาลตัวนี้มาจากไหน มาจากอาหารเป็นหลักนะครับร่างกายไม่ได้ผลิตน้ำตาลออกมาได้เองได้อยู่แล้วนะครับมันมาจากพวกอาหารที่เรากินและน้ำตาลส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดการบล็อกนะครับในเส้นเลือดมักจะเป็นน้ำตาลที่มาจากพวกขนมพวกน้ำตาลฟรุตโตสที่เป็นเทียมเช่นที่อยู่ในน้ำหวานทั้งหมดนะครับอยู่ในน้ำเชื่อมนะครับอยู่ในพวกที่เป็น ของหวานอะไรพวกนี้ครับพวกกาแฟเย็นชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันจะมีพวกน้ำตาล เขาเรียกน้ำตาลฟรุตโตสนะครับแบบเทียมพวกนี้ถ้าเกิดเรากินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดการบล็อกง่ายขึ้นนะครับบล็อกนั่นหมายความว่ามันทำให้เลือดเรามีความหนืดมากกว่าน้ำตาลทั่วไปนะครับอันนี้ปัจจัยแรกเนาะคือน้ำตาลใช่ไหมครับคราวนี้ปัจจัยที่2เนี่ย มันมี3ปัจจัยนะทวนอีกทีนะครับมี3ปัจจัยที่ทำให้ผิวเราดำมี3ปัจจัยที่ทำให้เราแก่เร็วมี3ปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมเร็วทำให้เราผิวแห้งผิว ให้เราแก่ครับ <laughs> โอเค ปัจจัยที่2นะครับก็คือโปรตีนนะครับหรือเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อตัวเนี้ยปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันมีเนื้อเยื่ออยู่แล้วก็คือ 26% เนี่ยในร่างกายเราอ่ะก็คือโปรตีนนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นโปรตีน ดังนั้น มันเหมือนเรามีโปรตีนอยู่แล้วแล้วไอ้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะเพราะเรามีปัจจัยตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วพอมันมาผสมกับตัวน้ำตาลปุ๊บจริงๆแล้วเนี่ยปฏิกิริยาตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับแค่2ปัจจัย ตรงนี้แค่นี้ก็เกิดเขาเรียกว่าเกิด ออกซิเดชันละเหมือนเกิดการในปฏิกิริยาที่เป็นความเสื่อมแล้ว แล้วคราวนี้มันมีอีกปัจจัยหนึ่งขึ้นมาที่ทำให้มันเร็วขึ้นนั่นก็คือความร้อนนะครับความร้อนหรืออุณหภูมิในร่างกายนี่แหละความร้อนหรืออุณหภูมิในร่างกายเนี่ยจะเป็นตัวทำเร่งให้ปฏิกิริยาเนี้ยเกิดเร็วขึ้นคราวนี้ความร้อนแบบนี้มันเป็นแบบไหนผมอธิบายแบบนี้ครับ พออธิบายทางแพทย์แผนไทยนะครับมันจะเข้าใจง่ายขึ้น ก็คือใน ธาตุไฟในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีอยู่ธาตุไฟอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าชีรณปักคีนะครับเป็นไฟที่ เขาเรียกว่าไฟที่ทำให้จะมีอยู่กับเราอ่ะไปเรื่อยๆจนเราชราหรือเป็นไฟที่ทำให้เราแก่ครับชีระนะครับก็คือชรานั่นเองครับมาจากรากศัพท์เดียวกันก็คือไฟตัวนี้เหมือนร่างกายเนี่ยมีอยู่แล้วที่จะทำให้เกิดความแก่ไปเรื่อยๆเหมือนกับ ถ่านที่โดนเผาไปเรื่อยๆครับเผาเผาเผาไปเรื่อยๆโดยใช้ไฟตัวเนี้ยมันเผาร่างกายเราไปซึ่งมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าไฟตัวนี้มันจะมีเยอะขึ้นถ้าเกิดร่างกายเรามีความเครียดมากขึ้นนะครับมีความเป็นกรดในเลือดมากขึ้นและที่สำคัญร่างกายเรามีพิษมากขึ้นพิษจากอาหารนะครับเป็นหลัก จริงๆเพจของผมเนี่ยผมจะย้ำหลายๆครั้งนะครับถ้าคนที่ดูคลิปมาอาหารเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆนะครับที่ทำให้ร่างกายเป็นการเอาพิษเข้ามาสู่ร่างกายและตัวนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ เลือดเราเป็นกรดหรือธาตุไฟเราก็จะสูงขึ้นมันทำให้ ทำไมมันถึงธาตุไฟมันถึงสูงขึ้นอธิบายแบบนี้ครับว่าเวลาที่ร่างกายเรา ผมยกตัวอย่างเนาะเช่น ยกตัวอย่างที่เป็นเนื้อสัตว์ก่อนก็ได้อะถ้าเรากินเนื้อสัตว์เข้าไป แล้วเนื้อสัตว์ตัวนี้มันมาจากกระบวนการปศุสัตว์นะครับมันไม่ได้ถูกเลี้ยงตามธรรมชาติสัตว์เหล่านี้จะ เหมือนจะมีความเครียดเนี่ยครับสะสมอยู่ในตัวมันค่อนข้างเยอะนะครับมันเหมือนมีสารเร่งโตอยู่ในตัวมันสารเร่งฮอร์โมนอยู่ในตัวมัน พวกนี้ คือมันไม่ใช่ธรรมชาติครับแล้วพอเราเอาสิ่งที่ไม่ธรรมชาติเข้ามากินเข้ามาอยู่ในตัวเรา ร่างกายของเราจริงๆมันฉลาดมากมันก็เลยพยายามที่จะผลักพวกนี้ออกการผลักของมันน่ะการผลักของร่างกายเราเนี่ยทำได้อย่างเดียวก็คือผลิตน้ำออกมาเพื่อดันพวกนี้ออกแล้วก็ให้ออกทางอุจจาระปัสสาวะทางเหงื่อแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดทุกวันนี้เรายังกินเข้าไปอยู่กินเข้าไป input ที่เข้าไปกับ output ที่ออกไปมันไม่ประสานกันน่ะมันจะทำให้เกิดภาวะที่ร่างกายระบายพิษอยู่ตลอดเวลาคือพยายามจะระบายพิษแต่พิษไม่ได้ออกตลอดเวลาแต่พยายามที่จะระบายพิษไออาการที่มันพยายามที่จะระบายพิษนั่นแหละมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยร้อนไปเรื่อยๆนะครับร้อนเหมือนเราขับรถยนต์แล้วเราไม่ได้พักมันเลยครับเนี่ยคือความร้อนแบบนี้นะครับพอความร้อนแบบนี้มันเลยเป็นเร่งนะครับกลับไปเร่งก็ทำให้ตัวน้ำตาล ที่มันมาเจอกับโปรตีนมันเลยเกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นพอเกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นมันกลายเป็นสาร นึกถึงมันกลายเป็นเชื้อโรคแล้วพอมันเป็นเชื้อโรคแล้วเนี่ยมันไปไหน อย่างแรกเลยมันก็จะวิ่งไปตามหลอดเลือดเราก่อนหลอดเลือดเราก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆนะครับมันเสื่อมยังไงอ่ะก็ว่าเพราะเหมือนเลือดของเสียมันวิ่งผ่านเลือดเราอะครับมันก็ทำให้เราเป็นเส้นเลือดฝอยอุดตัน มันก็ทำให้เลือดเข้าสู่หัวใจได้ไม่ค่อยดีนะครับคนก็จะมีปัญหาเรื่องความดันง่ายนะครับแล้วที่ชัดที่สุดเลยก็คือถ้าเกิดมันจะวิ่งไปที่อะไรมันจะวิ่งไปที่ผิว คือมันจะวิ่งไปเนื้ออย่าลืมรสหวานมันวิ่งไปเนื้อนะครับ มันจะวิ่งไปที่เนื้อเรา ความดำตรงเนี้ยที่ เวลาที่มันสารตัวเนี้ยมันวิ่งไปที่เนื้อเราแล้วเนี่ยเนื้อเราก็เหมือนเนื้อที่มันเสื่อมแล้วครับมันก็จะดำไปเรื่อยๆดำไปเรื่อยๆความดำตรงนี้เป็นดำในเนื้อไม่ใช่ผิวนะ ไม่ใช่ถ้าผิวเนี่ยมันมาจากโดนแดดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือกรรมพันธุ์อะไรเงี้ยผิวอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับแต่นี่เกี่ยวกับข้างในอ่ะมันดำที่เนื้อข้างในคราวนี้พอมันดำที่เนื้อข้างในแล้วเนี่ย มันไม่ได้แค่ดำอะครับมันเกิดภาวะเหมือนเคยได้ยินว่าเบาหวานขึ้นตาไหมครับมันเป็นแบบนั้นแหละครับคือสารเอสตัวนี้แหละมันไปทำให้เกิดความเสื่อมจนไปถึงรอบดวงตาก็คือก็จะเป็นเบาหวานขึ้นตาตาก็จะเริ่มมัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเลือดมันหนืดไปจนถึงตาคำว่าเลือดหนืดเนี่ยให้นึกถึงน้ำเชื่อมผมจะอธิบายแบบนี้ให้มันง่ายๆคือถ้าเลือดเรา ปกติเลือดเราก็โฟลว์ปกติแต่ถ้าเลือดมันมีความหนืดมันก็จะเหมือนน้ำตาลมันก็จะเชื่อมมันก็จะไหลช้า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 ไปอย่างเงี้ยครับพอมันช้าไปแบบเนี้ยมันก็ทำให้ พอเลือดช้าแล้วอะอย่างแรกเลยคืออวัยวะเราอะจะเสื่อมลงเพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงไปไม่ถึงแล้วพอถึงแม้จะไปถึงแล้วเนี่ยเลือดมันมีความไม่สะอาดอยู่ในตัวมันมันก็ทำให้อวัยวะนั้นมันก็ขาดความสมบูรณ์ได้นะครับหรือบางทีไอสารเอสตัวนี้นะครับวิ่งไปที่ข้อต่อ ตามข้อต่างๆอย่างเงี้ยครับตามนิ้วก็จะมีปัญหานิ้วล็อกเกิดขึ้นมาตามมานะครับเนี่ยนิ้วล็อกนะครับ นิ้วก็จะแบบมันเหมือนกับจริงๆตัวกระดูกเราเนี่ยมันต้องมีน้ำเลี้ยงอยู่พอเลือดมันน้ำเลี้ยงตัวนี้มาจากไหนมันก็มาจากไอตัวเลือดเราอ่ะมันสามารถไปอยู่ตรงแถวๆรอบๆบริเวณนี้ได้มันก็เกิดการคลายการยืดหยุ่นตรงนี้ครับเป็นอย่างนี้แต่พอเลือดเราหนืดนิ้วเราก็จะเกิดล็อกได้นะครับแล้วก็มีการปวดเมื่อยตามมานะครับเทคนิคนิดนึงผมเพิ่งนึกออกนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับหรือคนที่บ้านเรามีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกเนาะ ผมลองให้ลองเทคนิคนี้นะ ให้เอาน้ำขิงมา1แก้วนะครับชงน้ำขิงแล้วก็เอาอบเชยอะครับหรือซินนามอนนะครับเป็นแบบผงนะครับลองหาซื้อในน่าเดี๋ยวนี้น่าจะหาซื้อไม่ยากนะครับก็มาละลายหนึ่งประมาณครึ่งช้อนชาก่อนก็ได้หรือหนึ่งช้อนชาเนี่ยกำลังดีกับน้ำขิง1แก้วน้ำขิงแบบเราจะชงแบบเป็นซองชงก็ได้ครับแล้วก็ชง ทำไมผมให้ใช้2ตัวนี้ตัวอบเชยเนี่ย มันมีความเหมือนกับ มันเหมือนคอลลาเจนธรรมชาติอะอบเชยอะมันจะมีความหยุ่นหยุ่นในตัวมันแต่ว่าบางทีเราไม่ได้สังเกตแต่จริงๆมันจะมีความยืดหยุ่นในตัวมัน แล้วเราเอาตัวน้ำขิงเนี่ยพาตัวคอลลาเจนเนี่ย คอลลาเจนธรรมชาติเนอะวิ่งไปที่กระดูกได้ก็คือเรากินเข้าไปเนี่ยกินไปเรื่อยๆมันจะคล้ายๆกับไปเพิ่มการซ่อมแซมกระดูกเราได้ไม่ใช่ซ่อมแซมกระดูกพูดผิดซ่อมแซม ข้อต่อครับข้อต่อของกระดูกมากกว่านะครับนึกถึงเวลาที่สมัยคนจีนเนี่ยเขาจะให้กินพวกคากิอย่างเงี้ยครับพวกคากิพวกเนี้ยไอ้ที่มันเป็นมันหมูอะไรเนี่ยครับนั่นคือคอลลาเจนที่มันเกิดที่มันได้จากเนื้อสัตว์นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราอายุเยอะมากขึ้นเนี่ยเรากินแบบนั้นมันก็เป็นไขมันเป็นคอเลสเตอรอลใช่ไหมครับก็เลยนึกถึงไอ้ตัวอบเชยนะครับลองแนะนำผู้ใหญ่ดูหรือถ้าใครมีปัญหาอยู่ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับโอเคอันนี้พอดีแทรกนิดนึงเรื่องของพอดีนึกถึงเรื่องข้อต่อแล้วนึกถึงวิธีการ การดูแลตรงนี้ได้นะครับโอเคอันนี้วันนี้เราคุยกันเรื่องของ AGE เนาะ AGE ไม่ใช่โรคเอดส์นะ AGE ที่แปลว่าเกี่ยวกับอายุนั่นแหละอะไรที่ทำให้เราเสื่อมนะครับมันมีอยู่3ปัจจัยนะครับก็คือ น้ำตาลสูงน้ำตาลตัวนี้มาจากไหนจากการกินเป็นหลักโดยเฉพาะพวกกาแฟเย็นชาเย็นนะครับพวกนี้มีน้ำตาลสูงขนมนะครับ2ก็คือโปรตีนในร่างกายเราเองนะครับพวกเนื้อเยื่อในร่างกายมีอยู่แล้วถึง 26% นะครับตัวที่3คือเร่งทำให้ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเร็วขึ้นก็คือความร้อนในร่างกายนะครับหรือไฟที่มันเกิดจากพิษที่เรากินพวกอาหารเป็นพิษเยอะขึ้นอาหารเป็นพิษเนี่ยไม่ใช่ อาหารเป็นพิษและท้องเสียนะอาหารเป็นพิษที่ว่าก็คืออาหารที่มันอยู่ห่างไกลจากธรรมชาติเช่นเนื้อสัตว์นะครับเช่นของหมักดองส้มตำ พวกที่ใส่ผงชูรสเยอะๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มันอยู่มันไม่ใช่ธรรมชาติอะแล้วพอเราเอาเข้ามาอยู่ในตัวเราอะธรรมชาติในตัวเราจึงพยายามที่จะผลักมันออกมันเป็นการเราไปเพิ่มภาระให้ร่างกายในตัวเองก็จะทำให้เรา มีปัญหาเรื่อง ความเสื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้คนเราเลยเจอว่าทำไมผู้ป่วยเบาหวานนะครับหรือคนที่อ้วนๆเคยสังเกตไหมคอเขาจะดำเคยสังเกตไหมครับคอดำข้อพับดำเขาดำจากการที่มันมีสารตัวนี้อยู่เยอะมันมีตัวสารเอสตัวนี้อยู่เยอะนะครับเพราะว่าคนที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยหรือเบาหวานนะครับแปลว่าร่างกายเนี่ยไม่สามารถ เอาน้ำตาลเนี่ยไปใช้ได้ไปเปลี่ยนเป็นพลังงานได้มันเลยกลายเป็นว่าน้ำตาลตรงนั้นที่เรากินเข้าไปมันเป็นเหมือนสารแขวนลอยอยู่ในตัวเราครับมันลอยอยู่เพื่อรอเจอโปรตีนแล้วก็เพื่อมาประกบกันแล้วกลายเป็นโรคของความเสื่อมก็คือเอสเนี่ยแล้วก็กลับมาทำร้ายเรานะครับอันนี้ทำให้เราจะได้เห็นภาพเนอะว่าทำไมคนเป็นเบาหวานเนี่ยถึงมีปัญหาแบบเยอะมากเหลือเกินนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเขาจะไม่ได้ เอาตรงๆคือเขาก็จะไม่ได้ เสียชีวิตด้วยเบาหวานหรอกแต่ว่าเขาจะไปเป็นอย่างอื่นแทนเพราะเบาหวานจริงๆอ่ะมันเป็นโรคของความเสื่อมมันเป็นโรคที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมพอเสื่อมแล้วมันจึงทำให้ร่างกายเราขาดการปกป้องนะครับร่างกายก็จะเกิดการติดเชื้อง่ายอักเสบง่ายนะครับเสื่อมง่ายเบาหวานขึ้นตาตาก็พร่ามัวง่ายแผลหายช้าอย่างเงี้ยนี่อันนี้คือปฏิกิริยานี่คือทั้งหมดนะครับที่ว่าทำไมเราถึงต้องมาคุยกันเรื่องนี้เนาะโอเคแล้วก็ทางออกทางแก้นิดนึงนะครับว่าเราจะแก้ยังไงได้นะครับ การแก้มันก็มีเอาเป็นคนไม่เป็นเบาหวานก่อนนะ สำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ว่า อย่างแรกเลยเราต้องหยุดเอาพิษเข้าร่างกายก่อน หยุดเอาพิษเข้าร่างกายก่อนก็คือพวกเนื้อสัตว์นะครับเราต้องกินผักเยอะขึ้น ของหมักดองทั้งหมดเราต้องเลี่ยงนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นตัวเร่งให้ปฏิกิริยานั้นเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ของเมื่อกี้ที่ผมพูดอาหารเป็นพิษทั้งหมดนะครับเอาพวกนั้นน่ะให้กินน้อยที่สุดหรือถ้าไม่กินเลยยิ่งดีนะครับมาเป็นแบบกินผักเยอะขึ้นเป็นผักแบบ มากๆเลยอะครับเป็นวีแกนเลยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับหรือแล้วก็ step ที่2ก็คือเราต้องงดพวกกลุ่มน้ำตาลนะครับน้ำตาลก็ให้เริ่มจากงดพวกที่เป็นของหวานน่ะพวกกาแฟเย็นพวกชานมอะไรพวกนี้มันเป็นตัวให้นึกไว้เลยครับว่าเราดูดไปปุ๊บเราแก่เลยอย่างเงี้ยมันจะได้เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบเราดูดไป1แก้วแปลว่าเราแก่ลงไปครึ่งปีอย่างเงี้ยให้เรารู้สึกอย่างนั้นนะครับมันจะได้ห้ามตัวเองได้นะครับแล้วก็อันนี้คือสำหรับคนทั่วไปเนาะ ที่ไม่ได้มีภาวะอะไรมากไม่ได้มีความเสื่อมอะไรมากให้ลองทำแบบนี้ก่อนแล้วก็อันนี้คือวิธีการบล็อกหรือไม่ให้พิษมันเข้ามาในร่างกาย ระดับที่2ก็คือเราต้องเอาพิษที่มันมีอยู่แล้วอย่างแรกเราบล็อกไม่ให้มันเพิ่มนะอย่างที่2ก็คือเราต้องเอาพิษเนี่ยออกนะครับการที่เอาออกเนี่ยมันก็มีหลายทางครับคุณจะออกกำลังกายก็ได้นะครับหรือคุณจะใช้การดีท็อกซ์ก็ได้นะครับหรือผมก็แนะนำง่ายๆถ้าเราอยู่บ้านไม่มีเวลาเราก็ใช้เกลือดำนะครับมะนาวน้ำอุ่นเนี่ยง่ายๆก็ทำแบบนี้ดูก็ไปเอาพิษมันออกนะเพื่อไม่ให้มันสะสมเพิ่มอันนี้คือในสำหรับคน คนทั่วไปปกติทั่วไปยังไม่มีอาการนะครับตอนนี้ในระดับกับคนที่มีอาการนะคนมีอาการเช่นคอเราเริ่มดำแล้วโอ้แบบเริ่มดำแล้วแล้วตาเริ่มเยิ้มแล้วอย่างเงี้ยมันการปรับพฤติกรรมของเราเนี่ยบางทีร่างกายมันอาจจะไม่ตอบสนองเพราะว่ามันเป็นมานานแล้วใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องเอาบางอย่างเข้าไปช่วยบางอย่างที่ว่าก็คือก็ต้องเป็นธรรมชาติเพื่อความไม่ต้องมาเสียเวลาขับพิษออกนะครับเทคนิคที่ผมแนะนำเนาะ ให้เอามะเขือพวงนะครับนึกถึงมะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงที่อยู่ในแกงกะทิเนี่ยแหละครับเอามาสักประมาณ กับอันนี้ประมาณนี้ครึ่งโลก็ได้นะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็ต้มน้ำประมาณให้เริ่มจาก1 ลิตรก็ได้ครับน้ำประมาณ1 ลิตรเนาะแล้วก็ต้ม น้ำมันลิตรครึ่งดีกว่าลิตรถึงลิตรครึ่งนะครับแล้วก็ใส่ตัวมะเขือพวงคือปกติอ่ะที่ผมเคยทำเองอ่ะมันมากกว่าครึ่งกิโลไงผมก็เลยกะน้ำถ้าเกิดผมที่ผมทำเลยอ่ะคือมะเขือพวงประมาณเกือบ1 กิโลแล้วก็น้ำประมาณ2 ลิตรประมาณนี้นะครับแล้วผมก็ต้มเลยแล้วก็ ต้มให้ได้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้เอาสารอัลคาลอยด์เนี่ยที่อยู่ในมะเขือพวงออกไปคือสารตัวนี้มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายมันเป็นเหมือนพิษที่มันซ่อนอยู่อ่ะมันเป็น สารที่ทำให้เวลาเรากินดิบๆแล้วเราจะรู้สึกเฝื่อนๆลิ้นอันนี้คือสารอัลคาลอยด์เราสกัดตรงนี้ออกไปก่อนโดยการต้มนะครับอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะตัวมะเขือพวงมันจะเละๆนิดนึงแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันกินนะครับเอาเฉพาะน้ำนะครับไม่ต้องเอาเนื้อแล้วก็เอาน้ำมะเขือพวงตัวนี้มากินทุกวันนะครับต้มไว้ถ้าสมมติเราต้มให้กินวันละลิตรเลยก็ได้ถ้ากินได้ทุกวันก็ดีหรือถ้าไม่สะดวกก็ ต้มเผื่อไว้2ลิตรแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ยครับคือพวกนี้จะ ตัวมะเขือพวงเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งนะครับเพคตินเนี่ยมันจะไปดักพวกแป้งน้ำตาลให้เราได้พอมันดักแป้งน้ำตาลให้เราได้มันก็ช่วยเหมือนกับบล็อกน้ำตาลของเราออกไปได้บ้างนะครับเพื่อลดภาวะที่มันเสื่อมที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ ลองไปทำดูถามว่าต้องทานแบบนี้นานไหมนะครับจริงๆมันขึ้นอยู่กับร่างกายคน จริงเพราะว่าพื้นฐานร่างกายของคนไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยให้กินต่อเนื่องอย่างน้อย2เดือนนะครับเพราะว่าเซลล์อายุตับมันมีอายุ 6-8 สัปดาห์ตับมันมีหน้าที่ในเรื่องของผลิตอินซูลินเนาะให้เราต่อเนื่องสักนิดนึงสักประมาณ 2 เดือนนะครับอย่างน้อยให้ลองดูอาการแบบนี้แล้วพวก เราจะรู้สึกนอนหลับดีขึ้นสังเกตแบบนี้การนอนหลับดีขึ้นขับถ่ายดีขึ้นอ่อนเพลียน้อยลงนี่ครับการเทสตัวเองง่ายๆนะครับก็เลย มาวันนี้นะครับมาแนะนำเรื่องว่า เรามีสารตัวหนึ่งที่ตัวเราเองอ่ะมันมาจากตัวเราเองมันไม่ใช่ใครมาใส่เรามาจากพฤติกรรมที่เราชอบกินหวานพฤติกรรมที่เราชอบกินอาหารมีพิษ มันเลยทำให้ตัวเราเนี่ยแก่เร็วทำให้ตัวเราผิวเราดำ ผิวเราคล้ำแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเบาหวานมันก็เลยทำให้มีอาการมันมากขึ้นนะครับเลยอยากชวนเพื่อนๆนะครับให้มากินผักเยอะขึ้นเลี่ยงอาหารสารพิษเพราะสิ่งเหล่านี้มันช่วยเราในระยะยาวนะครับสุขภาพเราก็จะดีในระยะยาวนะครับ โอเคครับ มีคำถามไหมครับ วันนี้ผมพูด ยาวเลย มีคำถามไหมครับ ใครเข้ามาแล้วช่วย ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ เห็นว่าเรา ในเรื่องที่ผมพูดในวันนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับบางทีตรงนี้เราอาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ในวันนี้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับ คนข้างกายเรานะครับหรือผู้ใหญ่ที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีความรู้เล็กๆน้อยๆผมก็ตัวผมเองอะผมก็ได้ความรู้แบบนี้เล็กๆน้อยๆมาจากการที่ผมคุยกับลูกค้าคุยกับคนไข้เนี่ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกมีความ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่มีเคสมาทำให้ผมมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมรู้สึกมีความรักในสุขภาพตัวเองมากขึ้นแล้วสิ่งนั้นเนี่ยผมอยากจะถ่ายทอดกลับไปให้ทุกคนนะครับคือไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดว่า ต้องมาซื้อผลิตภัณฑ์ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกไปเนี่ยอยากให้ทุกๆคนเนี่ย ดูตัวเองก่อนนะครับดูร่างกายตัวเองให้เรารู้จริงในร่างกายตัวเองว่าตัวเองเรามีอาการแบบนี้นะแล้วถ้าเกิดเรารู้จริงเราจะแก้ปัญหาตัวเองได้ถูกจุดที่สุดมันไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเรานะครับหน้าที่ของผมคือผมมีแค่อยากจะถ้าผมมีความรู้ตรงไหนแล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์เลยอยากจะบอกมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับมันจะได้ เราก็จะได้ป่วยน้อยลงนะครับเราจะไม่ต้องเสียค่ายามากขึ้นหรือบางอย่างที่เราเอามารักษาตัวเองได้มันจะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายที่มากนะครับเพราะตอนนี้มันก็มีภาวะเรื่องทั้งโรคระบาดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรนะครับเราก็มาช่วยๆกันดีกว่ามันจะได้ทำให้ สังคมนี้มันมีความสุขมากขึ้นนะครับอันนี้คือความตั้งใจของผมเลยนะครับ โอเคครับถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับหรือถ้าใครมีคำถามนะครับเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับผมจะเริ่มไปตอบอาจจะดึกนิดนึงนะครับแต่ทิ้งคำถามไว้ได้เลยว่ามีอาการอะไรยังไงนะครับทาง inbox ก็ได้หรือทาง LINE ก็ได้นะครับหรือทาง IG ก็ได้นะครับ ก็เข้ามาถามได้เลยนะครับทุกคำถามเนี่ยผมตอบเองทุกคนผมจะไม่มีแอดมินนะครับบางทีเลยตอบกลับช้าเนี่ยก็เพราะว่าผมตอบเองนะครับแล้วก็ โอเคครับก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันโอเคครับถ้าวันนี้ไม่มีคำถามแล้วผม ขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะครับก็อย่าลืมนะครับให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติในตัวเราแล้วเราก็จะแข็งแรงอย่างยั่งยืน วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ